มาที่นี่ชอบเพราะว่าสิ่งนี้แหละ หลานชอบมาก
จับพวงมาลัยด้วยจับพวงมาลัยด้วย
โอ้โห คุณชายขับรถ ไปเที่ยว ไปทางไหนครับไปทางไหนครับไปทางนี้นะครับ
จุ้มจุ้ม
มาที่นี่ชอบเพราะว่าสิ่งนี้แหละ หลานชอบมาก
จับพวงมาลัยด้วยจับพวงมาลัยด้วย
โอ้โห มาที่นี่ชอบเพราะว่าสิ่งนี้แหละ หลานชอบมาก
จับพวงมาลัยด้วยจับพวงมาลัยด้วย
โอ้โห คุณชายขับรถ ไปเที่ยว ไปทางไหนครับไปทางไหนครับไปทางนี้นะครับ
จุ้มจุ้ม
มาที่นี่ชอบเพราะว่าสิ่งนี้แหละ หลานชอบมาก
จับพวงมาลัยด้วยจับพวงมาลัยด้วย
โอ้โห